Yokohama ดี บี วี ห้าห้าสาม นะครับ ขนาด สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ รุ่นนี้สามารถใส่ได้กับ Toyota Vellfire Toyota Alphard เอ็ม จี เอช เอส และยังรองรับรถ อี วี ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว บี วาย ดี Atto ทรี ก็สามารถใส่ยางรุ่นนี้ได้นะครับ และที่สำคัญบอกเลยว่า วี ห้าสาม ตอนนี้ถูกที่สุดในย่านนี้ต้อง ซี จี เท่านั้น เพราะปกติราคาเส้นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงเส้นละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญยังไม่พอนี่เลยครับ ยังได้รับบริการดูแลหลังการขายนานถึงสุดถึงสองปีด้วยกันนะครับ และได้รับคูปองส่วนลดนี้นะครับ มาใช้มูลค่ารวมถึง ห้าพัน บาทนะครับ ฟรีไปเลยนะครับจาก ซี จี นะครับ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับ วี ห้าสาม ยังร่วมรายการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง หก เดือนนะครับสำหรับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนั่นเอง ใครที่สนใจก็สามารถตรงมาได้เลยที่ ซี จี รับประกันยางให้ด้วยนะครับ บาดบวมแตกตำนะครับ เราเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยนะครับ สามารถตรงมาได้ที่สาขา และใครที่สนใจหรืออยากจองโปรออนไลน์ก็สามารถทักมาได้เลยที่ไลน์แอดหรือทักตรงมาที่น้องซันก็ได้ ราคานี้ถูกแบบนี้โปรโมชั่นและของแถมหนักแบบนี้นะครับ ต้องที่ ซี จี ศูนย์ สี่ร้อย เท่านั้น ใครสนใจรีบจองกันเยอะนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะ